ฮัลโหล สวัสดีท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมบูมกับรายการ Epic Build EP 2 กันแล้วนะครับ ก็สิ่งวันนี้เราจะมาสร้างคือไอติมหรือว่าไอศครีม นั่นเอง โดยการที่เราจะใช้ Black Sand Clay นะครับไว้อย่างนี้เลย ทำเป็นเหมือนกับ โอ้ยขอโทษครับ โดยนี่สลับกับ Brown Sand Clay นะครับ โดยให้มันใหญ่กว่าเดิมนะ ใช่มันสลับกันเรื่อยๆครับ ใช่มันสลับกัน โอเค อาจจะมีการอัพผิดบ้างนะ แหลก แล้วก็ปกติผมเคยเล่นมาก่อนไม่แน่ใจอัพผิดเกี่ยวไหมน่าจะไม่นะ เมื่อกี้ว่าไม่ดีกว่า โอเคครับเนื่องจาก สักครู่ครับ TIMESET DAY โอเคครับ ทำเสร็จ ง่ายชิวๆ นะ โอ้ไม่ใช่สีนี่ไม่ใช่โอเคหลังจากที่เราเอาชั้นที่2เสร็จ ให้เอาชั้นที่3ขึ้นมาอีกทำให้มันสูงขึ้นอีก โอ้ยไม่ตรง นะครับนะมันจะจำง่ายกว่าอย่างนี้นะ ส่วนหนึ่ง นี่นะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ให้ทายผมเอาสูงอีกชั้นหนึ่ง ให้ดู นะ จากนั้นโอเคให้มันแบบว่า ยาวขึ้นมาเลยอย่างนี้ ผมอาจจะไม่ค่อยค่อยสูงนะครับตอนอัดคลิป โอเค ไม่ค่อยน่าสูงด้วยนะ ก็จะไม่ เก็บของ ยากนะครับแนะนำให้ไปดูคนอื่นเล่นดีกว่าโอเคครับแค่นี้ก็พอแล้ว สำหรับกรวยมันนะโอเคเรามาดู สิ่งต่อมานะคือไอศกรีมของเรานั่นเองโดยผมบอกสีกระแจ๊บมาให้เลย นี่นะประมาณนี้ครับ โดยนี้เอาสีแดงมาก่อนเลยอันดับแรกสีแดงเป็นสีแห่งความสดใสนะ สีสี เราทำอะไรลงไป Oh my god what the no no คนขาย โอเคครับ นี่ตามรอยของมันเลย อันนี้สูงอีก แบบนี้ครับแล้วก็ โอเคผมบอกผมก็จะสร้างที่สูงหน่อยนะ เพราะผมยังไม่เข้าใจว่าดูแท้จริงนะครับ ก็พอดูได้ ก็ดูแง่ สิ่งต่อมา สิ่งที่จะเป็นเชอร์รี่นะ โอเคเป็นไง แต่มันอาจจะดูน้อยไปนะ เดี๋ยวผมจะเติมช้อนแล้วกัน ปึ๊บปับปึ๊บปับ โอเค นี่นะ โอเคครับสำหรับ Epic Build ใน EP นี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดี